ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้ มาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า มีวิธีการถอดนะครับถอดอย่างนอกพี่น้องนะครับเอาถอดเสื้อเข็มเร่งของคาร์บูเรเตอร์นะครับถอดอย่างไรนะครับ เสื้อเข็มเร่งมันอยู่ตรงไหนนะครับเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันเด้อพี่น้องเด้อเหมือนวันนี้นะครับรวมไปถึงนะครับ ผมจะตอบคำถามควบไปเลยนะครับเพื่อนๆว่าปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันล้นมันเกิดจากอะไรนะครับในคอมเมนต์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับมีเพื่อนๆถามเข้ามาแล้วก็สงสัยนะครับว่า ไอ้คาร์บูเรเตอร์ของเรานะครับเพื่อนๆนะครับ มีวิธีการนะครับ จะถอดเปลี่ยนเสื้อเข็มเร่งถอดอย่างไรผมถอดไม่ออกนะครับเพื่อนๆนะครับ ไอเสื้อเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆเสื้อเข็มเร่งมันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ เสื้อเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆเสื้อเข็มเร่งก็คือ สมมุติว่า เนี่ยผมขออนุญาตถอดก่อนนะครับถอดเอาลูกเร่งออกมานะครับเพื่อนๆ นะครับ เสื้อเข็มเร่งนะครับกับเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆจะทำงานร่วมกันนะครับเสื้อเข็มเร่งกับเข็มเร่งจะทำงานร่วมกันนะครับเลยหลักการทำงานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีไหมเสื้อเข็มเร่งอยู่ในตรงนี้นี่นะครับ เสื้อเข็มเร่งนะครับไม่รู้ของรุ่นไหนนะตัวนี้น่าจะเวฟหรือเปล่า เสื้อเข็มเร่งกับเข็มเร่งเขาจะทำงานควบคู่กันอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับเสื้อเข็มเร่งก็คือตัวนี้นะครับตัวที่อยู่บนสุดนะครับสวมเข้าไปกับเข็มเร่งนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าเสื้อเข็มเร่ง นะครับทีนี้ไอ้เสื้อเข็มเร่งที่เราพูดถึงอยู่นี้นะครับก็มีเพื่อนๆสงสัยว่ามีวิธีการถอดออกอย่างไรนะครับแล้วก็หน้าที่มันทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับเพื่อนๆไอ้เสื้อเข็มเร่งเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เสื้อเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆนะครับหน้าที่ของเขานะครับก็คือ ทำงานร่วมกันควบคู่กันกับตัวเข็มเร่งนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับโดยนะครับ ทำหน้าที่ เนี่ยนะครับเขาจะทำหน้าที่นะครับควบคุมการจ่ายปริมาตรน้ำมันนะครับการจ่ายปริมาณน้ำมันนะครับ ต่อให้นมหนูเราใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับต่อให้นมหนูเราใหญ่แค่ไหนก็ตาม ถ้าเข็มเร่งกับเสื้อเข็มเร่งเขาไม่เปิดให้น้ำมันขึ้นมานะครับยังไงน้ำมันก็ไม่ขึ้นมาอยู่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเมื่อไร เข็มเร่งมีลักษณะการสึกหรออย่างที่เพื่อนๆเห็นไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่านะครับ ด้วยมุมของแสงด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเข็มเร่งมันจะมีร่องรอยของการสึกหรอนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมเข็มเร่งมันจะสึกหรอนะครับ ถ้าเข็มเร่งสึกหรอนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเข็มเร่งสึกหรอ บวกกันนะครับเข็มกับเสื้อ สึกหรอ นะครับต่อให้นมหนูเล็กแค่ไหนนะครับ การควบคุมปริมาตรการจ่ายน้ำมันก็ผิดเพี้ยนไปอยู่ดีนะครับเพื่อนๆดังนั้นที่เพื่อนๆถามเข้ามานั่นหมายความว่ารถของเพื่อนๆน่าจะมีอาการ ส่วนผสมหนา พอส่วนผสมหนานะครับพอส่วนผสมหนา รถมันก็จะหัวเทียนบอดหัวเทียนดำนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็อยากจะเปลี่ยนไอ้เสื้อเข็มเร่งนี่แหละนะครับเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะไปศึกษาข้อมูลมาแล้วแหละว่า ส่วนหนึ่งนะครับต่อให้เราเปลี่ยนนมหนูเล็กแค่ไหนก็ตามถ้าเสื้อเข็มเร่งมันสึกมันก็จ่ายน้ำมันเยอะนะครับ ค่อนข้างจะจ่ายน้ำมันเยอะนะครับ เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนแต่ว่าถอดไม่เป็นถอดไม่ได้ใช่ไหมนะครับคำถามเข้ามานะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆถามเข้ามาเป็นของโนวานะครับ เป็นของโนวานะครับอ่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของโนวาหรือของรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ การถอดเสื้อเข็มเร่งมันมี วิธีการถอดอยู่2อย่าง2ทางนะครับเพื่อนๆ ทางแรกนะครับเพื่อนๆก็คือในรถรุ่นใหม่ๆออกมานี้นะครับให้เพื่อนๆถอดออกมาอย่างนี้ก่อน นะครับถอดออกมาอย่างนี้ก่อน นะครับเพราะว่า ไอ้รถบางรุ่นมันจะเป็น3ท่อน นะครับรถบางรุ่นเป็น3ท่อนรถบางรุ่นเป็น2ท่อนนะครับเพื่อนๆในรูนี้ในรูที่เข็มเร่งแทงลงมานี่แหละนะครับรูตรงกลางนะครับ ไอตัวบนสุดตัวที่อยู่ข้างในสุดนั่นแหละนะครับก็คือตัวเสื้อเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆมีวิธีการเอาออกนะครับก็คือ ให้หาซี่ลวดหรือหา ไขควงก็ได้นะครับแทงลงไปอย่างที่เพื่อนๆเห็นแทงไปเงี้ยนะครับ ก็จะหลุดออกมาเอาหายไปไหนแล้วล่ะ หลุดแล้วนะครับนี่หลุดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆเวลาใส่เพื่อนๆก็ดูด้วยทิศทางนะครับ ตัวเล็กนะครับ ฝั่งที่เล็กนะครับฝั่งที่เล็กเนี่ยนะครับก็จะอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆนะครับฝั่งที่ใหญ่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับเวลาถอดนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนมากรถรุ่นใหม่ๆนะครับก็คือจะถอด นะครับโดยวิธีนี้นะครับโดยการแหย่จากด้านบนลงด้านล่างนะครับก็คือแหย่จากฝั่งนี้ แทงจากฝั่งนี้ลงไปนะครับแทงจากฝั่งนี้ลงไปแต่ในรถรุ่นเก่าๆรถรุ่นเก่าๆเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าแป้นตรงนี้มันเป็นแป้นใหญ่นะครับมันเป็นแป้นใหญ่อยู่ด้านบนนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องแทงจากด้านล่างนะครับและแทงจากด้านล่างเพื่อดันออกด้านบนนะครับเพื่อนๆมันก็มี2อย่างแบบนี้ สองอย่างนะครับเท่าที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ ก็คือเวลาเอาเสื้อเข็มเร่งนะครับถ้าไม่เอาออกด้านล่างก็คือเอาออกด้านบนนะครับถ้ารุ่นไหนที่เอาออกด้านบนตรงนี้มันจะเป็นแป้นใหญ่นะครับมันจะเป็นเจาะรูใหญ่เลยเราจะสังเกตได้นะครับเพื่อนๆมันจะไม่เป็นรูเล็กแบบนี้นะครับถ้ารุ่นเอาออกข้างบนนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็นะครับเป็น แนวทางสำหรับวิธีการเอาออกแล้วก็ นะครับ เรียกว่า หลักการทำงานของเสื้อเข็มเร่งกับเข็มเร่งนะครับ ก็คือเป็นตัวทำงานนะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ การจ่ายปริมาตรน้ำมันนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าบางครั้งบางทีนะครับ นมหนูของเรานะครับ มันไม่สึกหรอกนะครับ แต่ว่าไอ เสื้อเข็มเร่งตัวนี้มันสึกนะครับเพื่อนๆมันก็จ่ายน้ำมันเยอะนั่นแหละนะครับ ผลของมันก็คือควันดำนะครับเพื่อนๆควันดำรถอ้วกน้ำมันรถเดินเบาไม่ค่อยสะดวกนะครับ บางครั้งบางทีมันเป็นอยู่ที่เสื้อเข็มเร่ง นะครับ บวกกันกับความสึกหรอของเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็ มีวิธีการถอดอย่างไรนะครับเพื่อนๆก็เอานะครับ คลิปนี้นะครับก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆ FC นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วทีนี้นมหนูนะครับ นมหนูก็บางรุ่นมันอาจจะอยู่ลึกนะครับเพื่อนๆนมหนูบางรุ่นมันอาจจะจมอยู่ลึกนะครับ ไม่สามารถคายออกได้ เพราะว่ามันเก่ามาแล้วเขาใช้ไขควงหมุนหมุนแล้วมันพัง นะครับ พอเขาใช้ไขควงหมุนหัวแบนแล้วมันพังนะครับ ก็ให้ถ้าเราถอดไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็ให้เราเอา เข็มหมุดนะครับ เข็มหมุดตัวเล็กๆ แทงให้ทะลุไปเลยนะครับ หมุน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 หน่อยแทงหรือว่าหา เส้นลวดนะครับ เส้นลวดของสายคลัตช์สายเบรกจักรยานสายคันเร่งเรานี่แหละนะครับแย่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 ให้รูทะลุนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้ารูไม่ทะลุนะครับ มันก็จะเดินเบาไม่ราบเรียบนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้านมหนูตัวนี้นะครับ นมหนูเดินเบามันทำงานทุกรอบทุกวงจรนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นวงจรสตาร์ทนะครับเพื่อน วงจรสตาร์ทวงจรเดินเบานะครับ วงจร เร่งเครื่องรอบสูงนะครับมันจ่ายน้ำมันอยู่ตลอดเวลานะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นนะครับไอ้นมหนูทั้งสองชุดมันจะทำงานควบคู่กันนะครับเพื่อนๆถ้านมหนู ตัวนี้สึกนะครับ นมหนูเดินเบาสึกมันก็จ่ายน้ำมันเยอะอยู่แล้วมาบวกกันกับ ชุดนมหนูหลักนะครับ ชุดนมหนูหลักนมหนูเมนนี่แหละนะครับสึกอีกก็ยิ่งจ่ายเพิ่มเยอะเข้าไปอีกนะครับ แล้วยังมาเจอนะครับ ไอเสื้อเข็มเร่งกับเข็มเร่งสึกหรออีกนะครับเพื่อนๆทีนี้ ไปกันใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะจ่ายน้ำมันหนานะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ให้เพื่อนๆพิจารณาเอานะครับ ว่าเพื่อนๆจะทำการแก้ไขแบบไหนนะครับ เวลาเพื่อนๆไปซื้อชุดซ่อมมานะครับไอชุดซ่อมเนี่ยไอพวกนี้ถ้าเป็นชุดซ่อมของเทียม มันก็ไม่ได้ค่ามาตรฐานอยู่ดีนะครับ เข็มเร่งที่เพื่อนๆไปซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อมานะครับ ความเรียวของเข็มเร่งก็ไม่เหมือนกันกับของแท้อยู่ดีนะครับเพื่อนๆดังนั้นการเปิดปิดการจ่ายน้ำมันให้แมทกันกับอากาศมันจะเป็นไปได้ยาก เราต้องมาไล่มาปรับมาจูนมาแต่งมาหาอีกสักหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นไปได้ ก็พยายามไปหาซื้อของแท้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ เข้าใจแหละนะครับว่า รถมันจะผลิตอะไรอยู่แค่ประมาณ10ปีถ้าเกิน10ปีแล้วหาอะไรแท้ไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องไปเทียบเอานะครับ ยี่ห้อไหนที่น่าจะใช้ก็ต้องศึกษาพิจารณาอีกรอบหนึ่งว่า ยี่ห้อนี้ใช้งานดีนะยี่ห้อนี้ ค่าความผิดเพี้ยนของ รูนมหนูต่างๆมันเพี้ยนไปเยอะมันอาจจะหนาหรือบางรุ่นมันอาจจะบางนะครับเอามาใส่แล้วบางทีมันสตาร์ทติดยากบางรุ่นเอามาใส่แล้วควันดำก็อย่างคาบูลูกนี้นะครับ คาบูลูกนี้ของเวฟร้อยนะครับเพื่อนๆเวฟ100 S นะครับเอามาใส่แล้วควันดำหัวเทียนบอดแก้ยังไงก็ไม่หายสุดท้ายต้องเปลี่ยนคาบูลูกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับถึงจะจบนะครับไอ้ที่มันจบปัญหาได้ก็เพราะว่าไปหาคาบูแท้ของเดิมมาใส่นะครับ หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับเพื่อนๆอาการควันดำเร่งไม่ขึ้นนะครับหัวเทียนบอดดำนะครับอ่ะนะครับคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดีครับ